สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานการศึกษาอิทธิพลของการระเหยของน้ำเลือดและความชื้น ที่ส่งผลต่ออุณหภูมิและการสูญเสียรูปร่างนะครับ ของเนื้อเยื่อผิวหนัง ในระหว่างการบำบัดด้วยเลเซอร์ผ่านแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ครับ โดยผมนายชยุทธทองสงฆ์รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งศูนย์หกหนึ่งสองเจ็ดหกหก ครับ
ผมนายปุญญวีหมื่นตาบุตร รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งศูนย์หกหนึ่งสองห้าเจ็ดหก ครับผม โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือ ศาสตราจารย์ ดรผดุงศักดิ์ รัตนเดโช ครับผม
ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าการศึกษาของแบบจำลองที่เกี่ยวกับเลเซอร์เนี่ยจะช่วยในการรักษาโรคผิวหนัง มะเร็งเนื้องอกนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้น ได้มีงานวิจัยออกมาหลายๆงานนะครับ ซึ่งจากการทบทวนวรรณกรรมที่ผ่านมาครับยังพบว่ายังมุ่งเน้นไปที่การสูญเสีย อุณหภูมิเนื่องจากความร้อนครับเพียงอย่างเดียว แต่ยังขาดการพิจารณาปรากฏการณ์ บางอย่าง เช่นการระเหยของเลือดนะครับ เป็นต้น ซึ่งจะส่งผลต่อการทำนายอุณหภูมิครับ เท่าที่ได้ทบทวนวรรณกรรมมานะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย เขาพิจารณาให้ค่าอัตราการดูดซับของเลือดเป็นค่าคงที่มาโดยตลอดครับ ทั้งนี้นะครับงานวิจัยของคุณจาเกตเนี่ยมีสมการการคำนวณอัตราการดูดซับไว้ดังนี้นะครับ ก็จะมีการคำนวณค่า blood volume fraction ของเลือดนะครับ ค่า water content ต่างๆนะครับ ดังสมการนี้นะครับ และนอกจากนี้นะครับ ในงานวิจัยยังไม่มีการพิจารณาการสูญเสียรูปร่างจากการสูญเสียความชื้น เราจึงจะคำนวณค่าอัตราการสูญเสียความชื้นที่ส่งผลต่อการสูญเสียรูปร่างด้วยครับ อย่างไรก็ตามนะครับ งานวิจัยที่ผ่านมาเนี่ยเขาวิเคราะห์ค่าอัตราการดูดซับของเลือดเพียงอย่างเดียวนะครับ เนื่องจากค่าอัตราการดูดซับของน้ำเนี่ย มันมีค่าน้อยมากๆครับ เมื่อเทียบกับค่าอัตราการดูดซับของเลือด เพราะฉะนั้นสมการการดูดซับจะเป็นไปดังสมการหน้าถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมการการดูดซับของชั้นผิวหนังกำพร้าและหนังแท้นะครับ สมการที่เราจะใช้เนี่ยจะดัดแปลงมาจากสมการ ด้านบนนะครับ ซึ่งในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะเป็นดังสมการนี้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อกับภาพรวมของงานวิจัยในครั้งนี้ เราจึงทำภาพแนวคิด ของงานวิจัยเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ เนื่องจากในความเป็นจริงนะครับ ผิวหนังเนี่ยจะประกอบไปด้วยเลือด น้ำ เนื้อเยื่อ แล้วก็ความชื้นนะครับ เมื่อได้รับความร้อนเนี่ยจะเกิดการสูญเสียน้ำหรือการสูญเสียความชื้นของเนื้อเยื่อภายในผิวหนังนะครับ ซึ่งจะส่งผลต่อการดูดซับของน้ำและเลือดนะครับ ที่อยู่ในผิวหนัง ซึ่งทั้งสองตัวนี้จะส่งผลต่ออัตราการดูดซับของเลเซอร์นะครับ แล้วก็ส่งผลต่ออุณหภูมินะครับ เมื่ออุณหภูมิสูงเนี่ยก็จะเกิดการ evaporation ออกไป เพราะฉะนั้นนะครับ อัตราการดูดซับของเลือดอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง หรือไม่นี่คือสมมติฐานของเรานะครับ นอกจากการ evaporation ที่ส่งผลต่อ ปริมาณของเลือดน้ำในผิวหนังแล้ว ยังส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของผิวหนังอีกด้วยนะครับ เนื่องจากงานวิจัยที่ผ่านมานะครับของคุณวงศ์ชฎากุลนะครับ เมื่อปี สองพันสิบแปด ได้ มีการพิจารณาการสูญเสียรูปร่างทางกลที่เกิดจากความร้อนเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังไม่มีการพิจารณาปรากฏการณ์ที่เกิดจากการสูญเสียความชื้นเลยครับ จึงเป็นที่มาและความสำคัญของแนวคิดของงานวิจัยในครั้งนี้ครับ
โดยในการศึกษานี้นะครับ จะพิจารณาทั้งหมด สาม แบบจำลองนะครับ เพื่อเปรียบเทียบอุณหภูมิหรือว่าปรากฏการณ์ การเปลี่ยนรูปร่างนะครับผม แบบจำลองที่หนึ่งนะครับ เป็นแบบจำลองที่วงชลกูลได้นำเสนอมา เป็นแบบจำลองที่มีสมการ bioheat และมีการสูญเสียรูปทางกลนะครับ แต่การเสียรูปทางกลเนี้จะเป็นการเสียรูปทางกลที่พิจารณาแค่ thermal expansion เพียงอย่างเดียวนะครับผม แต่ในแบบจำลองที่สองนะครับ เราจะทำการพิจารณาแบบ normal absorption coefficient ครับ คือเป็นการคำนวณค่าอัตราการดูดซับปกตินะครับ แต่ว่ามีการคิดการ concentration นะครับ หรือว่าสมการ Fick law นะครับ การสูญเสียความร้อนจากการสูญเสียความชื้น แล้วก็ทำการคิดค่าการสูญเสียรูปที่เกิดจากการสูญเสียความชื้นเพิ่มเข้ามานะครับผม คือค่า hygroscopic swelling โดยสมการที่ใช้ก็จะมีทั้งหมดเท่านี้นะครับผม และในแบบจำลองที่สามนะครับ แบบจำลองที่สามนี้นะครับ จะเป็นแบบจำลองที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับแบบจำลองที่แล้วนะครับผม แต่ว่าจะทำการคำนวณค่า absorption coefficient ใหม่นะครับ ในส่วนของ ชั้น dermis นะครับ โดยที่คำนวณค่าฟังก์ชันของ blood volume fraction ใหม่นะครับ โดยคำนวณจากค่า C ส่วน ซี ศูนย์ ครับ โดยที่จะเป็น blood volume fraction เดิมนะครับ คูณกับความเข้มข้นปัจจุบัน C กับค่าความเข้มข้นของความชื้นเริ่มต้นนะครับ โดยความชื้นจะประกอบไปด้วยน้ำแล้วก็เลือดนะครับผม เงื่อนไขขอบเขตนะครับ boundary condition ก็จะเป็นไปตามนี้นะครับผม ในเรื่องของ heat source term นะครับ ก็จะเป็นในรูปของ energy absorption of the laser นะครับ เป็นไปดังสมการด้านบนนี้นะครับผม โดยที่ ทำการคำนึงถึงค่า reflection ของเลเซอร์ด้วยนะครับ โดยสมการจะเป็นไปตามกฎของ Beer-Lambert law แล้วก็มีการพิจารณารูปแบบของแสงเลเซอร์นะครับ ให้อยู่ในรูปของ Gaussian distribution นะครับผม แล้วก็ที่บริเวณพื้นผิวนะครับ เราจะพิจารณาให้มีการพาหรือว่า convective boundary condition นะครับ โดยที่บริเวณด้านข้างเนี่ยจะพิจารณาให้เป็น adiabatic boundary condition นะครับ และด้านล่างเนี่ยจะพิจารณาให้เป็น constant core body temperature นะครับ อุณหภูมิคงที่ สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับผม ถัดมาในส่วนของสมการ concentration นะครับ ในส่วนของภายในเนื้อเยื่อผิวหนังเนี่ยจะพิจารณาการเกิด evaporation โดยเป็นตามสมการทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็บริเวณด้านบนด้านข้างแล้วก็ด้านล่างเนี่ย จะพิจารณาให้เป็น no flux boundary condition นะครับ นอกจากนี้ในส่วนของสมการ deformation เราจะพิจารณาให้ผิวรอบๆเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ โดยที่ฝั่งซ้ายมือจะพิจารณาให้เป็น axial symmetry นะครับผม การศึกษานะครับ หก วิธีการดำเนินงานนะครับผม เราจะศึกษาลักษณะการถ่ายเทความร้อนของแบบจำลอง ชั้นผิวหนังที่ได้รับอิทธิพลจากนะครับ หนึ่ง ความยาวคลื่นที่มีค่า หกร้อยห้าสิบ นาโนเมตร และก็ แปดร้อย นาโนเมตรนะครับ สอง ความเข้มรังสีเลเซอร์ที่ หนึ่งจุดห้า คูณสิบกำลังห้า สาม คูณสิบกำลังห้า แล้วก็ หนึ่ง คูณสิบกำลังหก วัตต์ต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ สาม นะครับ รัศมีลำแสงเลเซอร์คือ สอง แล้วก็ ห้า มิลลิเมตรนะครับ ค่า สี่ นะครับ ค่า P exponential factor นะครับ หรือว่าค่า A นะครับ เราใช้ที่ หนึ่ง คูณสิบยกกำลังหนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง คูณสิบยกกำลังลบสามนะครับผมสุดท้ายนะครับ เวลาที่ใช้ในการฉายรังสีเลเซอร์คือ หกร้อย วินาทีครับผม อิทธิพลของความเข้มรังสีเลเซอร์นะครับผมหนึ่งในรูปนี้นะครับจะแสดงให้เห็นถึงอุณหภูมิของแบบจำลองในรูปแบบ สอง มิติที่มีความยาวคลื่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ค่า P exponential factor ที่ หนึ่งคูณสิบกำลังหนึ่งนะครับ ความเข้มรังสีเลเซอร์ที่แตกต่างกัน โดยในแบบจำลองที่หนึ่งเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าแบบจำลองที่สองและสามทุกแบบนะครับ โดยอุณหภูมิเนี่ยจะเพิ่มตามความเข้มที่เพิ่มขึ้นนะครับ โดยที่แบบจำลองที่สามนะครับจะมีอุณหภูมิน้อยที่สุด เนื่องจากมีการคิดการสูญเสียความชื้น แล้วก็มีการคำนวณ absorption coefficient ใหม่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้อง ไปพิจารณาในกราฟเส้นอีกทีหนึ่งนะครับผม อิทธิพลของความเข้มของรังสีเลเซอร์นะครับผม โดยบริเวณที่ผิวเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะครับ กลุ่มด้านล่างเนี่ยคือรังสีเลเซอร์ที่มีความเข้มรังสีเลเซอร์ที่ หนึ่งจุดห้า คูณสิบกำลังห้านะครับ จะเห็นได้ว่าจะแทบไม่มีความแตกต่างกันของอุณหภูมิมากนักนะครับ เช่นเดียวกับความเข้มแสง ที่สามคูณสิบกำลังห้านะครับ อาจมีความแตกต่างบ้างเล็กน้อยนะครับผม แต่เมื่อเพิ่มความเลเซอร์ที่หนึ่งคูณสิบกำลังหกนะครับ จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิเนี่ยแตกต่างกันมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับผม งานวิจัยนี้อาจจะเป็นข้อผิดพลาดในเรื่องของการคำนวณค่า evaporation นะครับ เนื่องจากมีการพลอตค่าที่ หกร้อย วินาทีนะครับ แต่เมื่อไปดูค่า concentration นะครับผม ค่า concentration หมดไป ตั้งที่เมื่อเวลา สองร้อยถึงสามร้อย วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นการเทียบที่จุดนี้อาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับผม คลื่นแปดอิทธิพลของความยาวคลื่นนะครับผม ในแนวรัศมีนะครับ จะเห็นได้ว่าที่จุด ศูนย์ศูนย์ นะครับ ความยาวคลื่น หกร้อยห้าสิบ นาโนเมตรเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าความยาวคลื่น แปดร้อย นาโนเมตรนะครับ เนื่องจากความยาวคลื่น แปดร้อย นาโนเมตรเนี่ยมีความสามารถในการทะลุผ่านมากกว่า หกร้อยห้าสิบ นาโนเมตรนะครับผม อิทธิพลจากรัศมีลำแสงเลเซอร์นะครับ ในแนวรัศมีเนี่ยจะเห็นได้ว่าที่รัศมี ห้า มิลลิเมตรนะครับ จะมีอุณหภูมิที่สูงกว่านะครับ เนื่องจากมีพื้นที่ที่ได้รับ รังสีเลเซอร์มากกว่า สอง มิลลิเมตรนะครับ ทำให้เกิดอุณหภูมิที่สูงกว่าครับผม อิทธิพลของเวลานะครับ จากกราฟนะครับ เมื่อเวลาเพิ่มขึ้นเนี่ย อุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ ในช่วงแรกจะมีการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิที่รวดเร็วนะครับ ค่อยๆช้าลงเมื่อเวลาผ่านไป และอุณหภูมิ ที่มากที่สุดนะครับ ก็ยังคงเป็นความเข้มข้นที่หนึ่งคูณสิบกำลังหกนะฮะแล้วก็เป็นที่แบบจำลองที่หนึ่งนะครับ
แปด พบว่าที่โมเดลสามนะครับจะมีการสูญเสียความชื้นลดลงมาจากโมเดลสองนะครับ เนื่องจากเกิดการระเหยออกไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มันถูกนำไปคิดค่า absorption coefficient ใหม่นะครับทำให้อุณหภูมิลดลง เพราะฉะนั้นนะครับความสามารถในการสูญเสียความชื้นก็จะลดลง น้อยกว่าตัวแบบจำลองที่สองครับ แต่พอมาเป็นที่ความยาวคลื่น แปดร้อย นาโนเมตรเนี่ย ความแตกต่างของการสูญเสียความชื้น นั้นแทบจะไม่แตกต่างนะครับ เหมือนตัว หกร้อยห้าสิบ นาโนเมตรครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เอฟเฟกต์ของการสูญเสียความชื้น แปดร้อย นาโนเมตรเนี่ย อาจจะไม่แตกต่างกันมากนักนะครับ ค่าอัตราต่อมาจะเป็นค่าอัตราการดูดซับที่คำนวณใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอิทธิพลจากความเข้มของเลเซอร์นะครับ เราได้ทำการคำนวณค่าอัตราการดูดซับใหม่นะครับ ที่จุด dermis นะครับ หรือชั้น dermis นะครับ พบว่าที่ความเข้มของแสงเลเซอร์ หนึ่ง อี หก เนี่ยจะเกิดการระเหยมากที่สุดตามมาด้วยความเข้มของแสงเลเซอร์ สาม อี ห้า แล้วก็ หนึ่งจุดห้า อี ห้า ตามลำดับนะครับ และยังพบว่าที่ความเข้มน้อยๆเนี่ยแทบจะไม่เกิดการระเหยเลยครับลำแสงก็จะเป็นอิทธิพลจากรัศมีลำแสงเลเซอร์นะครับ จะเห็นได้ว่าความกว้างของลำแสงเลเซอร์ที่ ห้า มิลลิเมตรเนี่ยจะส่งผลให้ชั้นผิวหนังมีการระเหยที่ไวกว่าลำแสงเลเซอร์ที่ สอง มิลลิเมตรนะครับ เมื่อเพิ่มพื้นที่ความกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ จะส่งผลให้เกิดการระเหยมากยิ่งขึ้นครับ จากความยาวอิทธิพลจากความยาวคลื่นนะครับ พบว่าที่ความยาวคลื่น หกร้อยห้าสิบ นาโนเมตร จะมีการระเหยที่ไวกว่า แปดร้อย นาโนเมตรนะครับ เนื่องจากความยาวคลื่น หกร้อยห้าสิบ นาโนเมตร จะมีอุณหภูมิที่สูงกว่า แปดร้อย นาโนเมตรนะครับ เพราะว่าที่ความยาวคลื่น แปดร้อย นาโนเมตรเนี่ยจะมีความสามารถในการทะลุผ่านที่ดีกว่าตัว หกร้อยห้าสิบ นาโนเมตรครับ ความเค้นใจตัวของความเค้นนะครับ จะพบว่าที่ความยาวคลื่น หกร้อยห้าสิบ นาโนเมตร จะมีความเค้นที่สูงกว่า แปดร้อย นาโนเมตรนะครับ และจะสังเกตได้ว่าเมื่อเวลาผ่านไป ความเค้นจะเข้าใกล้สภาวะคงที่และทิศทางจะแปรผันตามความเข้มและรัศมีของลำแสงเลเซอร์ครับ โดยที่ความเข้ม หนึ่งจุดห้า อี ห้า นะครับ จะเห็นได้ว่าค่า stress แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ แต่เมื่อเพิ่มความเข้มเป็น สาม อี ห้า นะครับ เกิดความแตกต่างเล็กน้อย แทบจะใกล้เคียงกันมากครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเปลี่ยนมาเป็นความเข้ม หนึ่ง อี หก ที่พลังงานความเข้มสูงๆ ที่อุณหภูมิสูงๆนะครับ จะเกิดความแตกต่างของความเค้นอย่างชัดอย่างชัดเจนนะครับ ความแตกต่างมันจะเป็นแนวรัศมีนะครับ เนื่องจากความแตกต่างระหว่างช่วง สอง มิลลิเมตรนะครับ พบว่ายิ่งอุณหภูมินั้นมีการแตกต่างกันมากนะครับ ยิ่งทำให้เกิดความแตกต่างของความเค้นที่ชัดเจนขึ้น และที่ความเข้มที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ จะทำให้ความเค้นสูงกว่าความเข้มอื่นๆครับ ต่อไปจะเป็นในชั้นแนวลึกนะครับ พบว่าตามแนวลึกเนี่ยความเครียดจะเพิ่มขึ้นทันทีและลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ อี พี สรุปได้ว่านะครับ ส่วนมากค่า stress นะครับจะเกิดขึ้นที่บริเวณชั้นผิว epidermis นะครับ เพราะค่า Young modulus ของชั้นนี้นะเยอะสุด โดยที่ค่า Young modulus ของชั้น epidermis เนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งร้อยสอง เมกะปาสคาลนะครับ ส่วนชั้น dermis เนี่ยจะอยู่ที่ สิบจุดสอง เมกะปาสคาลครับ ได้ว่า contour เป็นเพราะว่าค่า Young modulus แตกต่างกันมากนะครับ จึงทำให้กราฟเป็นดังลักษณะนี้ อันนี้ก็จะเป็นรูป contour ที่ หกร้อยห้าสิบ นาโนเมตรนะครับ พบว่าจะมีลักษณะใกล้เคียงกันที่ความเข้มน้อยๆนะครับ แต่เมื่อความเข้มแสงเพิ่มมากขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่า contour ของความเค้นจะแตกต่างกันมากยิ่งขึ้นครับ รัศมีนะครับ จะเป็นแนวรัศมีนะครับ พบว่าอุณหภูมิสูงมากก็จะทำให้เกิดการยืดหดมากตาม โดยที่การยืดหดสูงสุดจะอยู่ที่ความเข้มแสงที่ หนึ่ง อี หก นะครับ ในโมเดลที่ หนึ่ง ครับ น้อยที่สุด อุณหภูมิสูงมาก การยืดหดก็จะมากตามไปด้วยนะครับ แต่ในโมเดลที่สามเนี่ย การยืดหดน้อยที่สุด เนื่องจากมีการสูญเสียความชื้นและคิดค่าอัตราการดูดซับใหม่นะครับ และยังพบว่าการยืดหดสูงสุดจะอยู่ที่บริเวณพื้นผิวของแบบจำลองนะครับ ยิ่งความเข้มของรังสีเลเซอร์เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเกิดการบวมมากยิ่งขึ้นครับ สรุปดังนี้นะงานวิจัยได้ข้อสรุปดังนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าค่าความเข้มแสงเนี่ยส่งผลต่อการ evaporation นะครับ โดยที่ค่าความเข้มแสงน้อย จะไม่ก่อให้เกิดปรากฏการณ์การสูญเสียความชื้นขนาดนั้นครับ จากการศึกษาที่ผ่านมาค่าความเข้มแสงต่ำๆเนี่ยอุณหภูมิแทบจะไม่แตกต่างกันเลยครับ แต่เมื่อเพิ่มความเข้มแสงมากขึ้นนะครับ จะก่อให้เกิดความแตกต่างของอุณหภูมิ ความเข้ม ความเค้นนะครับ ค่า displacement การสูญเสียความชื้น เพราะฉะนั้นการ evaporation จะก่อให้เกิดขึ้นเมื่อเราใช้ความเข้มแสงที่สูงๆครับ แสงเลเซอร์มาก รัศมีลำแสงเลเซอร์มากอาจทำให้เกิดการ evaporation มากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากมีพื้นที่ในการรับแสงเลเซอร์มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยังขึ้นอยู่กับความเข้มของแสงเลเซอร์ด้วยนะครับ ดังที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านั้นครับ ก็ส่งผลก็ส่งผลเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากค่าอัตราการดูดซับของแต่ละความยาวคลื่นนั้นไม่เท่ากันนะครับ โดยที่ค่าอัตราการดูดซับของความยาวคลื่น หกร้อยห้าสิบ นาโนเมตรเนี่ยอาจทำให้ค่าอัตราการดูดซับของเลือดส่งผลสูงกว่าค่าอัตราการดูดซับของตัว แปดร้อย นาโนเมตรนะครับ หรือความยาวคลื่นที่สูงกว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นความยาวคลื่นนั้นส่งผลต่อการสูญเสียเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้นะครับยังมียังมีเรื่องของเวลาด้วยนะครับ หากเราฉายแสงเลเซอร์ในเวลาน้อยๆ อาจจะไม่ทำให้เกิดปฏิกิริยาการสูญเสียความชื้นเช่นกันนะครับ แต่เมื่อฉายไปในเวลานานๆนะครับ จะก่อให้เห็นชัดยิ่งขึ้นครับ
ในการศึกษาในครั้งนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์ดรผดุงศักดิ์รัตนเดโชนะครับผมที่ให้คำแนะนำและก็คำปรึกษาเกี่ยวกับงานวิจัยในครั้งนี้ครับผม
และต้องขอขอบคุณคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ให้การสนับสนุนสถานที่ในการทำวิจัยในครั้งนี้ด้วยครับ พวกเราขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย